สวัสดีค่ะ เด็กๆห้องทับทิมทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูรดาในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ ชุมชนน่าอยู่นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเชิญชมได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆจะได้มาเรียนรู้เรื่องสถานที่ต่างๆนะคะ เด็กๆมีบ้านเป็นสถานที่อยู่อาศัยนะคะ มีโรงเรียนเป็นสถานที่สำคัญสำหรับให้เด็กๆมาเรียนหนังสือ และทำกิจกรรมกับเพื่อนๆด้วยกันนะคะ มีวัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวพุทธนะคะ และโบสถ์ของศาสนาคริสต์ และมัสยิดของศาสนาอิสลามด้วยค่ะเด็กๆ สถานที่ต่อไปเป็นตลาดนะคะ เป็นสถานที่เพื่อให้ผู้คนไปจับจ่ายซื้อของและอาหารกันนะคะเด็กๆ ต่อมาเป็นโรงพยาบาลนะคะ เป็นสถานที่เมื่อเวลาเด็กๆไม่สบาย เด็กๆจะต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลกันนะคะเด็กๆ ต่อมาสถานีตำรวจ เป็นสถานที่ให้ประชาชนร้องทุกข์หรือจับผู้ร้ายนั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนและการดูแลในชุมชนของเรา เราก็ควรช่วยกันดูแลนะคะ เพื่อที่ว่าชุมชนของเราจะได้สะอาดและน่าอยู่นะคะเด็กๆ
เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้ชมคลิปไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปสังเกตดูนะคะว่าสถานที่ใกล้เคียงชุมชนของตัวเองมีอะไรบ้าง อย่าลืมไปสังเกตดูนะคะ วันนี้คุณระดาขอจบคลิปแค่นี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย